เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง พระคุณของแม่มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจอมตะธรรมประเทศไทย และหนังสือพระธรรมเทศนาเรื่องพระคุณของแม่ ฟังจบแล้วกรุณากด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ แม่มีพระคุณมาก แม่เป็นคำสั้นๆแต่มีความหมายกว้างใหญ่ไพศาล หรือถ้าจะหาสิ่งใดมาเปรียบนั้นคงหาไม่ได้เลย บางคนบอกว่า แม่เปรียบดังมหาสมุทร บางก็เปรียบดังอากาศกว้าง บางก็เปรียบดังธรณี เป็นที่อยู่อาศัยให้กับเรา ซึ่งคำเปรียบพรรณนาเหล่านี้มารวมกันก็ยังไม่เท่ากับพระคุณของแม่เลย น้ำนมแม่เพียงหยดเดียว ก็มีพระคุณมหาศาลนับไม่ได้ แม่อุ้มท้องเราถึง9 เดือน แม่ต้องทรมานเจ็บท้อง แม่อยากไปไหนก็ไม่ได้ไป เพราะกลัวสะเทือนถึงลูกในท้อง กว่าจะคลอดออกมาได้ แม่ทรมานมากและต้องเสียเลือดมากมาย แม่มีพระคุณ ถ้าไม่มีแม่ก็ไม่มีเราในวันนี้ ตั้งแต่เล็กจนโต แม่ฉันดูแลเอาใจใส่ตลอดมา และเป็นผู้ที่ไม่เคยทอดทิ้งฉัน ในยามทุกข์หรือสุข แม่ก็เคียงข้างฉันเสมอมา แม่อุ้มท้องฉันมาตั้ง9 เดือน หนักแค่ไหนแม่ไม่เคยบ่นเสียสละทั้งกายและใจเพื่อลูกได้ ถึงแม้จะหิวขนาดไหน แม่ก็ไม่เคยบ่นเลย ขอให้ลูกได้อิ่มก็พอแล้ว แม่เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่คอยส่องแสงให้ฉัน ในยามที่ฉันท้อแท้ หมดแรงหมดหวัง กำลังใจทุกอย่าง ก็มีแต่แม่ที่คอยให้กำลังใจเสมอมา น้ำนมที่กลั่นออกมาจากเลือดเพื่อให้ลูกได้อิ่มท้อง แม่เสียสละหยาดเหงื่อแรงกายเพื่อฉัน ตั้งแต่เล็กจนโตมาจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะแม่ บางครั้งที่ฉันทำผิดแม่ก็ดุก็ด่า แต่ฉันก็เข้าใจว่า ทุกคำพูดที่แม่ด่า คือความหวังดี ไม่อยากให้ลูกทำผิด แม่ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงลูก แม่ต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินส่งลูกเรียนหนังสือ เพราะแม่คิดว่า อยากให้ลูกได้เรียนสูงๆเพื่ออนาคตข้างหน้าจะไม่ลำบาก รักของแม่นั้นมอบให้ลูกนั้นไม่มีสิ้นสุด จะมีใครคอยป้อนข้าวคอยอาบน้ำคอยเช็ดน้ำมูกน้ำตาให้ฉัน ยังดีกว่าอีกหลายคน ที่เกิดมาแล้วไม่ได้เจอหน้า ไม่ได้รับความอบอุ่นจากแม่ ฉันทั้งรักทั้งห่วงผู้หญิงคนนี้มาก สวยที่สุดในโลกคนคนนั้นก็คือแม่ของฉันเอง บางครั้งฉันอาจเคยด่าแม่บ้าง ตะโกนใส่แม่บ้าง ทำกิริยาที่ไม่เหมาะสมกับแม่บ้าง ฉันขอโทษแม่ในสิ่งที่ฉันทำทุกอย่าง สิ่งที่ฉันทำมันเป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น แต่ฉันก็นึกย้อนกลับไป แล้วสิ่งที่แม่ด่าคือความหวังดีทั้งหมด ฉันจึงขออโหสิกรรม สิ่งใดที่ลูกทำผิด สิ่งใดที่ลูกทำไม่ดี ลูกก็ขอให้แม่ให้อภัย และต่อจากนี้ไป ลูกจะเริ่มใช้ชีวิตใหม่กับแม่ด้วยความเข้าใจ และจะพยายามทำทุกอย่างให้แม่ภูมิใจ ฉันอยากบอกแม่ว่า ฉันรักแม่ พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370